สำหรับหัวข้อแรกนะครับที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วว่า LINE เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการที่จะลุกขึ้นมานะครับเข้าสู่ช่องทางออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะครับเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าในการทำธุรกิจผ่านช่องทาง LINE เนี่ยไม่ได้มีแค่ LINE ส่วนตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย47 ล้านคนทุกคนมี LINE ส่วนตัวครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการค้าขายผ่าน LINE เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือในการทำธุรกิจนะครับที่ LINE ได้เตรียมเอาไว้ครับมีอยู่ 3 เครื่องมือใหญ่ๆที่น่าสนใจครับเครื่องมือตัวแรกนะครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า LINE Official Account นะครับเครื่องมือตัวที่2นะครับเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า LINE My Shop และเครื่องมือตัวที่3นะครับเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า LINE Shopping นะครับ เรามาทำความรู้จัก 3 เครื่องมือนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ LINE Official Account เนี่ยในใช้คำว่าในร่างเดิมของมันเราเรียกว่า LINE Ad นะครับ ตอนนี้นะครับ LINE Ad ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น LINE Official Account เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำความเข้าใจง่ายๆครับว่า LINE Official Account เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านของเรานะครับที่เราจะสามารถที่จะออกแบบวิธีการสื่อสารทางธุรกิจนะครับไปหาลูกค้า โดย LINE Official Account มีเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าตั้งแต่ครั้งที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาในครั้งแรกเพิ่งแอดไลน์เข้ามาใหม่นะครับจนกระทั่งเครื่องมือที่สามารถที่จะสื่อสารโดยตรงไปยังลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจนไปถึงขั้นตอนกระบวนการของการปิดการขายนะครับ LINE My Shop เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถนะครับเริ่มต้นจนกระทั่งปิดการขายนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพครับต่อมาครับในส่วนของ LINE Shopping นะครับ LINE Shopping เป็นเครื่องมือใหม่นะครับที่ LINE ผลักดันมากๆเลยในปีนี้นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายในการที่จะทำให้สินค้าของผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงนะครับกลุ่มลูกค้ามากกว่า 47 ล้านคนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า LINE My Shop นะครับ LINE My Shop เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆได้ครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้างเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว ลงสินค้าและก็ทำการค้าขายกับลูกค้านะครับ โดยลูกค้าสามารถที่จะซื้อสินค้าผ่านระบบของ LINE My Shop โดยที่เราแทบจะไม่ต้องตอบคำถามได้เลยครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 เครื่องมือของ LINE เนี่ยถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินค้าผ่านแชทหรือว่าการซื้อขายสินค้าผ่านระบบตะกร้าสินค้านะครับ เครื่องมือของ LINE ทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราค้าขายกับลูกค้า และสามารถที่จะติดต่อประสานงานกับลูกค้าได้อย่างไม่มีสะดุดไม่ว่าจะเป็นการค้าขายในรูปแบบใดก็ตามครับ อย่างที่เราทราบกันดีครับ 3 เครื่องมือนี้เนี่ยถ้ามาพร้อมกันจะช่วยให้การค้าขายตรงนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดย 3 เครื่องมือนี้เนี่ย LINE เนี่ยนิยามสิ่งนี้ว่า The Hybrid Social Commerce ครับ หมายความว่าการค้าขายณปัจจุบันต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียล มากกว่าเข้าไปซื้อขายตามช่องทางเว็บไซต์แบบเดิมนะครับเพราะฉะนั้น LINE มองเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่าพอคนใช้ชีวิตอยู่บน social commerce เนี่ยเขาจะทำยังไงให้คนสามารถซื้อขายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะช่องทางของ LINE เนี่ยในรูปแบบต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่ง 3 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น LINE Official Account LINE My Shop หรือ LINE Shopping เนี่ยนะครับมีจุดขายที่แตกต่างกัน แต่ออกแบบมาให้สามารถทำงานเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เรามาดูในความน่าสนใจของแต่ละเครื่องมือนะครับ ในเครื่องมือตัวแรกครับก็คือ LINE Official Account นะครับ LINE นิยามตัวนี้ว่าเป็น Storefront and Promotion นะครับหมายความว่าเป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับลูกค้านำเสนอสินค้าหรือบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพครับนอกเหนือจากนี้นะครับตัว LINE Official Account นะครับก็จะมีจุดขายอีก 2 อย่างนะครับก็คือช่วยในการปิดการขายผ่านแชทได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ 3 ก็คือสามารถที่ทำให้เราสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับไปยังลูกค้านะครับได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นครับตัวที่2นะครับก็คือ LINE My Shop LINE My Shop เนี่ย LINE นิยามสิ่งนี้ว่าเป็น Seller Center นะครับหมายความว่าเป็นศูนย์กลางที่ผู้ขายนะครับจะสามารถบริหารจัดการร้านค้าออนไลน์ของตัวเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโดยเราสามารถใช้งานนะครับตัว LINE My Shop ร่วมกับ LINE Official Account ในการที่จะจัดการบริหารคำสั่งซื้อนะครับรับทราบสถานะการชำระเงินจากลูกค้ารวมไปถึงแจ้งรายละเอียดการจัดส่งกับลูกค้าได้ครับ ส่วนที่3นะครับก็คือในส่วนของ LINE Shopping นะครับ LINE Shopping จะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ร้านค้า LINE My Shop นะครับของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ LINE Shopping จะเป็นตัวสนับสนุนนะครับโดยการโปรโมทนะครับสินค้านะครับของผู้ประกอบการแต่ละท่านที่มีร้าน LINE My Shop นะครับให้เป็นที่รู้จักนะครับผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับของ LINE ไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับมากกว่า 40 ล้านคนครับ